สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เตรียมเที่ยวนะคะ เตรียมเฮอยู่หลังจากวิกฤตโควิดเนาะตอนนี้นะคะรัฐบาลเขาได้มีโครงการสนับสนุนหรือว่ากระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ โดยได้มีโครงการแจกเงินเที่ยวจากที่เราเห็นหลายๆสื่อนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการลงทะเบียนกันค่ะค่ะสำหรับโครงการแรกนะคะ ก็คือโครงการเราไปเที่ยวกัน ห้า ล้านคืน Room Night นะคะ เป็นโครงการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับโฮมสเตย์โรงแรมที่พักต่างๆนะคะ โดยนักท่องเที่ยวจะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยนะคะ และหลังจากนั้นก็จองที่พักออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะคะ นักท่องเที่ยวจะจ่ายค่าที่พักอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรัฐบาลจ่ายให้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ โดยรับเป็น e-voucher ผ่านแอปเป๋าตุงนะคะ เมื่อเรานำไปนะคะ เราสามารถไปชำระค่าอาหารค่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่มีเงื่อนไขว่านักท่องเที่ยวจะจะต้องจ่ายเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงนะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่เช็คอินจนถึงวันที่เช็คเอาท์นะคะส่วนโครงการที่สองนะคะ เป็นโครงการเที่ยวปันสุข โครงการนี้จะช่วยเหลือผู้ประกอบการในเรื่องของธุรกิจสายการบินในประเทศไทยนะคะ โดยเราจะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อรับเป็นโปรโมชั่นโค้ดนะคะ รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องจองที่พักผ่านโครงการเราไปเที่ยวกัน โครงการแรกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจะได้รับสิทธิ์จองบัตรโดยสารเครื่องบินนะคะ ไปกลับในในประเทศนะคะ ในวงเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นโครงการที่สองเที่ยวปันสุขค่ะส่วนโครงการที่สามนะคะ เป็นโครงการกำลังใจนะคะ ช่วยเหลือบริษัทนำเที่ยว แล้วก็เป็นการให้กำลังใจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ อสม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในช่วงโควิดนะคะ ที่ดูแลกันในช่วงโควิดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของการผ่านแพ็กเกจนำเที่ยวนะคะ สองวันหนึ่งคืนนะคะ ไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่อสมหรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรพสตต่างๆนะคะ สามารถนะคะลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยนะ เริ่มได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปนะ ตรงนี้เป็น โครงการที่จะให้กำลังใจแก่ผู้ ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ทางบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการ เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการนำเที่ยวที่ได้รับผลกระทบนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสามโครงการดีๆนะคะ โดยทุกโครงการนะคะ เราจะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ต้องมีแอปเป๋าตุงด้วยนะคะ โดยสรุปง่ายๆหนึ่งนะคะโครงการแรกเราไปเที่ยวกันนะคะ จะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยแล้วได้รับสิทธิ์ค่าที่พักนะคะ จ่ายค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายจริงจากค่าจากค่าใช้จ่ายจริงนะคะ แต่ไม่เกิน สามพัน บาท อย่างที่สองก็คืออ่าเป็นโครงการเที่ยวปันสุขนะคะ จองอ่าค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศได้นะคะ วงเงินไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และก็ อ่าอย่างที่สามก็จะเป็นแพ็กเกจกำลังใจเป็นในรูปแบบของการแพ็กเกจนำเที่ยวนำทัวร์นะคะ ของ อ่าเจ้าหน้าที่รพสตอสมต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับใครที่อยากจะเที่ยวในช่วงนี้ได้พักผ่อนได้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้เมืองไทย ยังไงนะคะ ไปเที่ยวก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ หน้ากากอนามัยเจล ล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์ยังต้องพกอยู่ล้างมือบ่อยๆ และอย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวมีข่าวข่าวสารหรือว่าข้อมูลต่างๆอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะ สวัสดีค่ะ